ก็ขอกราบสวัสดีชาวไทยที่เป็นไทยและภายนอกโลกกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะคะ ซาซาโยมาลมนะคะก็วันนี้จะมารีวิวบ้านหลังที่สี่นะคะมา บ้านที่สี่บ้านที่หลังที่สี่นะ9,999,999 บาทนะครับ เข้าไปปุ๊บเสียงประตูเห็นที่รับแขกเลยใครเดินชน ใครที่เดินชนเสาเนี่ยปังเลย วิ่ง ปังเลยนะมา นับก็มีแตงโมนะแล้วก็บล็อกทองนะเดี๋ยวนับบล็อกแตงโมก่อน1 2 3นะ3 แล้ว4 5 6 7นะ8นะ9 10 11อ่ะ มีอยู่11บล็อกปะ12เดี๋ยวนับก่อนนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะมีอยู่9อันแล้วก็มา10 11 10 11แล้วก็12นะ12ละ3นะ4 อ้าว5นะ เป็นขบวนเลยนะ15บล็อก ทอง ประมาณน่าจะกี่บล็อกว่าเดี๋ยวผมเตรียมบล็อกทองไว้ก่อน นี่ไง มาเดี๋ยวทุบด้านบนออกก่อน1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ มีอยู่8บล็อกนะบล็อกทองส่วนบล็อกฟักทอง บล็อกฟักทองมีอยู่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 8อันนะมีอยู่8บล็อกนะ อ่ะแล้วก็มาดูในห้องนี้กันนะ ก็คือแบบเป็นห้องเล่นเป็นห้องนั่งเล่นนะแล้วก็เป็นแบบห้องอ่านหนังสือนะ นี่ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บมานั่งอ่านนะ แล้วก็สามารถถ้าออกไปแล้วปึ๊บให้ปิดไฟนะนี่ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยนะ ก็ปึ๊บอ่ะ นี่นะ ให้ปิดไฟด้วยนะเพราะว่ามันเปลืองเนาะถ้าออกไป ปิดไฟละ ปักไปเนี่ยเอา อ๋อผมละ มา ผมขอตัด ขั้นแรกก็เสร็จไปแล้วไป ดูชั้นสอง นี่คือที่สองนะ นี่คือโต๊ะกินข้าวนะครับมีอยู่สองโต๊ะนะ ก็อันนี้เป็นโต๊ะที่ดูของรางวัลที่เราได้มานะประจำ3อันนะเพราะเรามีเพื่อนอยู่
โจ้ยอยู่หน้าบ้าน น้องเวียงข้างคนยังไม่ไปอ่ะ
3 คน แล้วก็ที่นอนมีอยู่2เตียงนะเดี๋ยวผมจะสร้างอีกเตียงหนึ่งหาก่อน เนี่ย เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้คือแบบเก้าอี้ทำอาหารนะเอาอะไรมาบอกก็ต้องแบบนั่งนะเพื่อจะไม่ขา
กินเลยได้อาบ
แล้วก็กล่อง2กล่องนะแล้วก็โต๊ะคราฟนะแล้วก็ไฟ แล้วก็
ก็น่าจะกินข้าวก่อนค่อยแปรงฟัน
มันก็เป็นไรอาบน้ำแปรงเดี๋ยวก็แปรงอีกทีนึง
ไอ้นี่นะ อันนี้เป็นตรงที่จุดชมวิวนะ
เดี๋ยวที่จะนอนกับแปรงไป
นี่
แปรง
ชมวิวนะ มา เข้าเรื่องกันเลยไป ดูนอกบ้านนะ นี่เป็นบ้านหลังที่สี่ นี่นะคือนอกบ้าน สวยมากเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำบ้านที่5นะบ๊ายบายครับไปละ